โอ้ สวัสดีครับครับผมวันนี้ครับ BigChorn รถบ้านนะกลับมาพบ เอฟ ซี อีกแล้วนะครับเนื่องจากคลิปที่แล้วนะฮะที่ผมลงไปตอนหยดน้ำนะครับก็เรียกเสียงฮือฮานะครับ วันนี้ผมก็เลยจัดให้ตามคำขอนะครับพระจริงหรือเปล่านะฮะผมก็เลย จัดให้เลยนะเพราะคุณผู้ชมแซวมากันเยอะนะครับ เป็นไงแค่นี้ผมก็มีเพื่อนเพิ่มแล้วฮะคุณผู้ชม มีความฮามีความ อยากหยอกผมเนี่ยผมก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะครับ <laughs> ได้เพื่อนเพิ่มแล้วถ้าเกิดไปเจอที่ไหนก็ทักทายกันได้ครับวันนี้ผมก็เลยมารีวิวในวัดเลยนะฮะแหมพระอะไรนะแหมไว้คงไว้คิ้วไม่ได้นะ <laughs> โดนนะอ่ะโอเคครับวันนี้ครับผมก็จะมารีวิวโตโยต้าสามห่วงนะครับคันนี้นะเป็นเครื่องยนต์พันสามเกียร์ธรรมดานะ เครื่องยนต์พันสามเกียร์ธรรมดา อ่ากระจกไฟฟ้านะครับแล้วก็คันนี้เนี่ยเคยแก๊สนะแล้วก็คันนี้ของเล่นเยอะมากนะครับเดี๋ยวบอกคุณผู้ชมนะว่าเคยแก๊สนะราคาคันนี้ครับที่ผมจะขายนะครับสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทคุณผู้ชมนึกในใจแล้วแพงอะไรวะ แหมสามห่วงหนึ่งจุดสามเกียร์ดาด้วยเกือบสี่หมื่นมันแพงอะไรวะเนี่ยนึกในใจแล้วด่าผมแล้วด้วยด่า <laughs> อ่ะโอเคครับก็มันก็มีของนะนี่มีล้อเลนะครับแล้วก็มีห้องเครื่องแต่งครับนี้มีกล่องด้วยนะครับแล้วก็มีดิฟฟงดิฟฟี่เพิ่มเติมนะมีเท้าแขนแล้วก็มีเบาะเลคาโลนะครับเบาะไม่แท้หรอกแต่ว่าเป็นเบาะใหม่ นะฮะมีของแต่งอะไรเพิ่มเติมเครื่องเสียงอีกเครื่องเสียงนี่น้องๆงานวัดเลยคุณผู้ชม เอาละครับพูดมาถึงคันนี้แล้วคุณผู้ชมก็คงอยากจะไปดูแล้วใช่ไหมครับอ่ะโอเคครับก่อนไปรับชมนะกด subscribe ข้างล่างก่อนนะครับแล้วกดไลค์คลิปนี้นะครับ แล้วก็ตามอาตมาไปรับชมคันนี้กันเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับก็คันนี้นะครับเป็นรถยนต์ปีหนึ่งเก้าเก้าห้านะสามห่วงนะครับยอดนิยมนะ หนึ่งจุดสาม ตัวนี้ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ด้วยนะฮะมีลิ้นล่างนะครับลิ้นหน้า นะล้อเป็นล้อ ray นะครับล้อนี้สภาพดีเลยแหละ ล้อดีเลย นะยางก็ดีด้วย นะครับสีสันโดยรวมแล้วสวยนะมีบุบมีอะไรบ้างนะครับคุณผู้ชมครับคิดว่าคงไม่ติดกันนะกับรถราคา สามหมื่นกว่าบาทนะครับมือถือยังแพงกว่าเลย นะมีกงมีกล้องด้วย นะฮะดูแล้วโดยรวมแล้วใสนะครับรถคันนี้ไม่เคยชนหนักนะตำหนิก็มีแค่อย่างเดียวครับอาจจะเคยแก๊สมานะฮะ อ่ะโอเคครับนี่ดิสเบรกหน้านะทรงดีล้อรถทรงดีเลยช่วงล่างดีด้วยนะครับอ่ะมาเริ่มเลยนะภาษีก็ไม่ขาดนี่ อืม อ่ะฝากระโปรงหน้านะ มีด่างนะครับ แต่เดิมบางนะ ด่างซีดแดดนะครับ กันชนหน้านะครับ ก็จะมีตรงนี้นะ นะฮะ นิดหน่อยนะไม่น่าเกลียดเลยนะครับ แก้มหน้าซ้าย มีลักยิ้มตรงนี้ นะครับ อ่าประตูประตูหน้าดีหน้าซ้ายดีนะมีประตูหลังนะครับ สีก็จะอาจจะออกเข้มๆหน่อยนะ มีริ้วรอยตรงนี้นะครับ รถไม่เคยชนหนักคุณผู้ชม ตรงนี้ก็มีลักยิ้ม นู่นนิดนี่หน่อยนะครับ รถสีบอลมันมันมัน มันไม่ค่อยเห็นชัดนะครับนะ ตัวนี้เนี่ยก็ไปเปลี่ยนทับทิมแดงหน่อยก็สวยแล้วนะครับพันนิดๆเองทับทิมแดงพันสองนะ รถก็จะดูหล่อขึ้นดูใหม่ขึ้นกันชนหลังก็มีตรงนี้นะครับคันนี้ตีท่อเลสทั้งเส้นเลยนะครับคุณผู้ชมนะฮะนี่ท่อเลสนี่ไล่ไปเลยนะครับ เห็นไหม เลสเป็น header ด้วยนะ ท่อเลส header ชุดนี้ก็น่าจะมี หกพัน นะ ห้าหกพัน นะครับ เครื่องสี่ เครื่อง สี่ อี นะครับ ส่วนฝั่งขวาสีดูดีเลย นะครับ สีสันดูดีเลย มีนี่อ้าหน่อยนะ ยึดเอา นะครับ สีดูดีเลยตรงนี้ ตรงนี้เปลี่ยนใหม่มาแล้วเนี่ยปกติตรงนี้ชอบฝึกไอ้ตรงขาชอบหักมันจะลอยลอย นะ มีรักยิ้มตรงนี้นิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเหมือนกันนี่รักยิ้ม นะครับ แล้วก็ฝาโปร่งหน้าด่าง นะครับ แล้วก็ ไม่มีแล้วตาก็เหลืองหน่อยนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ เดี๋ยวตาเดี๋ยวผมขัดให้ นะครับ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ คนนี้เป็นแต่เบนซ์ด้วย นะฮะ เดี๋ยวไปดูการ ขับขี่ก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปดูในห้องเครื่องนะฮะ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะมาลองซัดกันสักห้าเกียร์นะฮะ โอ้ยขี่มือเดียวก็จะลำบากหน่อย เฮ้ย เอาเรื่องนะ เครื่องพันสามเอง โอ้โหจ้ำคอสะพานอย่างนิ่ง เกซี โอ้โห ใช้ได้ใช้ได้ โอ้ย ราคานี้อย่าคิดนานเลยนะ ห้องคงห้องเครื่องอะไรต่างสวย ปิดกระจกกัน <laughs> ไปครับ ไปดูช่วงต่อไป เอาละครับคุณผู้ชมครับ มาดูกันในห้องเครื่องนะ อ้าว สัญญาณร้องโชว์เลย ตัวนี้เป็นกุญแจรีโมทด้วยนะ นะครับ เป็นไงฮะ หลังจากไปฟังเสียงรถกันมาแล้วก็คงอยากเห็นห้องเครื่องนะว่ามีอะไรบ้างนะครับ คันนี้เดี๋ยวให้ดูคันหน้าก่อนแล้วกันนะ รถเดิมสนิทเลย นะฮะ มีกุญแจรีโมทด้วยนะกระจกไฟฟ้า นะครับรถเดิมเดิมเลย ไม่เคยชนหนักเลยนะนี่โครงสร้างเดิมหมดเลย นะครับทักไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับตัวนี้ก็ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ซีนอนนะ นะครับ แบตใหญ่เลยนี่หม้อน้ำเปลี่ยนใหม่นะ หม้อน้ำใหม่แล้วก็คันหน้าเดิมนะครับอันนี้เนี่ยปัดเงานะฮะ นะครับฝาครอบวาล์วปัดเงานะครับหัวเทียนใหม่นะตัวนี้เป็นเอ่ออีเกิลนะตัวนี้สายเทียนหัวเทียนใหญ่นะเหมือนกับไอตัวโซลูน่าผมเลย นะครับเป็น header นะครับนี่พัน ผ้ากันความร้อนมาแล้วด้วยนะแล้วก็มี Defi นะครับท่อน้ำผ้าใบเจ็ดชั้นนะครับ นี้ต่อ Defi ตรงนี้มีต่อเข้าไปตรงหน้าปัดข้างในนะ นะครับกองเปลือยนะครับค้ำโช้คคัสโก้นะครับตัวนี้ก็ขายพันกว่าบาท แล้วก็มีอะไรเนี่ยแอร์เย็นเจี๊ยบเลยคันนี้แอร์เย็นเจี๊ยบนะครับ แล้วก็มีหัวฉีดนะจูน อี แปดห้า เติม อี แปดห้า ได้นะครับ อ่าแล้วก็มีฝาครอบวาล์วนะครับตัวนี้ก็ ตัดนะครับแล้วก็ ใช้พลาสติกใสนะครับครอบไว้อีกทีหนึ่งนะครับทำให้มองเห็นเวลาเราติดเครื่องนะครับ นะฮะคันนี้แม้จะเคยแก๊สมาก่อนนะครับแต่ว่าปัจจุบันเครื่องดีมากเลยนะคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมมาลองได้เลยนะทดลองขับได้จนกว่าจะพอใจนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวไปดูกันต่อที่ภายในนะครับ มาฮะคุณผู้ชมครับภายในสวยเลยนะข้างๆนี้ไม่มีถลอกปอกเปิกหรือว่า ยุ่ยออกมานะตัวเบาะนะครับเป็นเบาะสปาโก้นะครับตอนแรกที่พูดไปเลคาโลต้องขออภัยนะครับเป็นเบาะธรรมดาครับไม่ใช่ของแท้อะไรนะชุดนี้ก็สี่ห้าพันไม่แพง นะครับขาเขอแปลงมาเรียบร้อยแล้ว นะพวงมาลัยก็นัดดี้นะครับก็ธรรมดาครับห้าหกร้อย ตัวนี้นะครับมี Defi นะตัวนี้ถอดออกไปแล้วนะครับไม่ได้ใช้จริงนะ สามารถต่อได้นะมันมีชิปลายแยกแต่ว่าต้องดึงสัญญาณจากตรงนี้มานะครับแล้วก็ตัวนี้ครับเป็นวัด โวลต์กับวัด temp นะครับความร้อน นะฮะเดี๋ยวจะบิดสวิตช์ on นิดนึงนะครับ นี่ให้คุณผู้ชมได้ดูนะ โอเคเดี๋ยวจะเลขไมล์เนี่ยคิดว่าคงไม่ตรงแหละมันเก้าแสนเป็นไปไม่ได้เดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องสั้นๆนะครับเพราะว่ามีเด็กนักเรียนเรียนอยู่เอาละครับติดเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับก็แอร์เย็นเจี๊ยบนะวิทยุบลูทูธนะครับตัวนี้มีเครื่องเสียงด้วยเปิดตัวนี้สวิตช์นี้ปรีจะทำงานนะครับแล้วก็สามารถต่อนี้ได้แล้วก็ต่อเข้าบลูทูธได้นะฮะ นะครับตัวนี้ก็จะไม่ค่อยสนิทหน่อยนะเพราะว่าเป็นงาน ติดตั้งนะครับกันเองนะครับตัวนี้นะแผงราคาดูดีเลย นะฮะนี่เก๊ะเป็นไงบ้างมีอะไรบ้างเนี่ยมีพรบมีประกันด้วยนะ เออผู้ชมมีประกันนี่คือเรื่องจริงมีประกันนะฮะ โอเคนะครับมีแผงซาวด้านข้างนะครับซ้ายขวานะครับเดี๋ยวตรงนี้ผมขอดับเครื่องก่อนละกันเนาะเพราะว่าที่นี่มีเด็กนักเรียนนะครับนี่ฮะ Defi อ่าแล้วก็ตรงนี้มีหัวเกียร์นะครับ ไทเทเนียมนะแล้วก็มีที่วางแขนด้วยนะครับนี่สามห่วงไม่ค่อยจะมีนะตัวนี้ใส่เอง นะตัวนี้มีสวิตช์ลับนะครับ โอเค ตรงนี้ต่อนะครับเบาะหลัง เบาะหลังก็สภาพดีนะ นะครับกระจกไฟฟ้าเนี่ยซ้ายใช้งานได้นะครับ หลังเนี่ยลงช้ามากเลยนะครับนะอาจจะฝืด แล้วก็ข้างหลังเนี่ยมีค้ำด้วยมันก็มีลำโพงนะครับ เสียงแหลมนะครับ แล้วก็มีเสียงกลาง ผสมกัน ตัวเบาะตรงนี้มีขาดหน่อย นะแต่ว่าโดยรวมแล้วสะอาดครับเบาะตรงกลางนี้มีรูนะครับเอาไว้ให้เบสออกนะฮะเอาละครับเดี๋ยวไปดูกันต่อในฝากระโปรงหลังฮะ เอาละครับคุณผู้ชมมาดูกันต่อในฝากระโปรงหลังนะครับโอ้โห รถเดิมๆดีนะ เดิมเลยอ่ะคุณผู้ชมครับ โอ้โหถ้าไม่คิดอะไรนะเนี่ยเอาไปแต่ง คือเหมือนว่าเราไปซื้อรถคันละประมาณสามหมื่นอะนะครับสามหมื่นพันสามสภาพดีๆหน่อยอ่ะสองหมื่นกว่าบาทก็ได้อ่ะตีสองหมื่นห้าพอนะไปซื้อเบาะห้าพันนะครับไปทำท่ออีกห้าพันนะครับไปซื้อล้อใส่อีกห้าพันท่วมแล้วนะครับคันนี้ขายแค่สามเก้าเก้าเองเครื่องส่งเครื่องเสียงก็มีนะไม่ไม่ได้คิดอะไรไปนะครับรถเดิมนะ ไม่เคยชนหนักเลยนี่ นะตรงนี้มีแม่แรงอยู่ด้วยเออเป็นไง นะฮะ โอเคเลยนะ นะครับแล้วก็มีตู้ลำโพงอยู่ตรงนี้นะครับเอาละครับเดี๋ยวมาสรุปกัน ครับผมมาสรุปกันนะครับคันนี้นะครับ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ดูรถหลังฟาร์มจระเข้สามพรานนะ แล้วก็โทร ศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด เก้า นะครับ ลองดูนะครับเผื่อมีรถอะไรอยากจะมาแลกเปลี่ยนกัน แล้วก็เพิ่มเงินบวกลบกัน ก็เดี๋ยวคุยกันนะครับ ถ้าเกิดรถใหม่กับผมดีกับผมแพงกับผมเนี่ยเดี๋ยวผมเพิ่มให้ นะฮะโอเคครับก็ ไม่มีอะไรแล้วนะฮะแต่เบนซ์มีอะไรอีกไม่มีอะไรแล้วเล่มเอกสารครบพร้อมโอนนะครับ ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ โทร ศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด เก้า รถที่หลังฟาร์มจระเข้สามพรานนะฮะหรือว่าตลาดธัญญาอ้อมใหญ่นะครับใครหารถราคาไม่แพงครับจัดทรงแล้วเกียร์ธรรมดาขับสบายๆนะ คือมันปลอดภัยเรื่องระยะยาวนะ เรื่องเกียร์แต่เกียร์สามห่วงไม่น่าแพงครับเกียร์ออโต้ก็ไม่น่ากลัวครับ ลูกละห้าพันเจ็ดพัน เอาละครับผมวันนี้BigChornรถบ้านขอตัวลาไปครับอาตมาขอตัวไปจำศีลก่อนนะฮะลาไปเลยสวัสดีครับ